คำเตือน ภาพและเสียงที่เห็นต่อจากนี้เป็นเพียงแนวทาง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ส่งขึ้นไป
มันบอก ขันห้ามา
ติดแล้ว เขาพูด
ต้องไอ้อย่างอีนั่งแต่ว่า เป็นอีอย่าง
ยานน้ำกล่องปู่เอ้ย
อ้าวมันหนักทั้งสอง แตงโมลูกโตมาแล้วทำไมถึงเป็นอย่างนั้น ก็ไม่จะอยากหัว ตั้งกล้องไว้บนก็หายไป มันเป็นอีอย่างเนาะ ตั้งดูดีๆเป็นโตกันอึ้งว่ะจ้ะ อ้าจังเลยเฮ็ดหนักเฮ็ดท่า มันคือเฮ็ดหนักเฮ็ดท่า วันนี้วันที่ เช้าถาม
ครับผม
เออวันที่เช้าถาม
เศร้าสาม
เออวันที่เช้าถาม เมื่ออื้อผัดมาเช้าที
อืม
เมื่อฮื้อผัดมาเช้าหาไปคือเขา
ครับ อืม
ได้ไปได้ไป
มอรีปูมอแล้วครับ
ส่วนเจ้าพ่อใกล้แต่
ครับผม
ใกล้จะถึงเวลา ใกล้จะถึงเวลาประสูติแล้ว ว่าคันว่าไง
พระเจ้า
คือคนไม่ชอบมันหรอกเนาะมาคักไหม
พระเจ้าเสียเอาเบิดก่อนที่ปู
มาคักมาอะไร คือคนไม่ท้อง
อืม
เดือนนึงแล้วก็ท้องเดือน
อืม
ท้องเดือนแล้วก็ท้องเดือนที่เดือน5 เดือน6 เดือน7 เดือน8 เดือน เดือนที่เก้าตั้งประสูติ
ครับผม
ภาษาฉัน ธรรมดาไทยว่าถ้าว่าออกลูก
อืม
ออกลูกภาษาไทยเรียกว่าคลอดลูก
อ๋อถูก
ภาษาไทย แต่ว่าความหมายก็เดียวกันคือเก่าคลอดกับออกกันเดียวกันนั่นวะ
ครับ
เก้าเดือนพวกนี้ ตั้งคลอดตั้งประสูติตั้งออกอะไรก็ว่า คือคำได้นั่นแหละคันว่าถึงเวลามันก็ว่าออก ว่าคันว่าไหน
เออ
มาว่าคันให้มันออกจากไหนมันว่าท่านหอดวันที่หนึ่ง
โอ้
มันก็คือกันกับคนออกลูกฉันตัวไม่ว่าอีนั่งนางนอน
ค่ะปู่
คิดไปคิดมาแม่นความพอก็ถามว่า หนึ่งเดือนก็ไม่คลอด2 เดือนก็ว่าคลอด3 เดือนก็ว่าคลอดขั้นว่าหนูออก ขั้นหนูออกบ่ได้เรื่องฉัน คือการกับเด็กกันตัว ออกก่อนเวลาไม่ได้ออกก่อนไม่ได้ ต้องรอเวลาสักก่อนให้มันท่วนก่อน ทวนคือหนังทวนก็คือกำลังสิใกล้เขาออกแล้วล่ะใกล้สิออกแล้วล่ะ ใกล้สิออกแล้วล่ะ ทวนคักๆว่าก็ออกจากตัว มันว่าท่านทวนเนาะ
ถ่ายมันถวนก่อนบ่ปู่
เดี๋ยวนี้กำลังดำดอตรง ดำดอ ดำดอดำดอดำดอพอพอ มาหาให้มาพอพอ ไปที่เอาได้ไปเลย
ครับผม
ใบท้องใบได้ไป ที่ทางกระทบเพราะแห้งเราล่ะ
อืม
แม่นปู่
แม่นแล้วปู่
อยากให้พ่อเฉลยเราล่ะว่า มันไกลเราได้เพื่อนเจ้าว่าไกลมากเราได้
อืม
ใกล้ถึงบทบาทพระเอกคือออกมาออกเผยว่าจ่า
<laughs>
หมอร่ำน้องลองกัน ใกล้กับใกล้อีหลีนั่นน่ะ มือกับเช้าถามมืออื่นกับสิเช้าทีนั่นว่ะ
จ้าปู่
ครับผม
เช้าถาม ใกล้จะถึงสิ้นเดือนแล้วนะพ่อนะ ค่ารถค่าบ้านค่าน้ำค่าไฟค่าติดภาษาทุกสิ่งทุกอย่างค่าเมียน้อยและค่าเมียใหญ่โอ๊ยจะเป็นหลายคักหลายแน่นะผู้ใดก็ได้ได้ไปได้ทั้งหลายไปนะ
อืม อืม
ตักสิคือต่างไหนปัญหาของคน โลกของคนมันวนเกลียวมันหมุนไปเกี่ยวคือหมาคังมันเป็นจังไงอะไรก็ได้
อืม
หมุนไปเกี่ยวคือหมาคังหมุนจังหมาคังวะ
มาครั้ง
หมุน จังไง
จ้า
นั่นน่ะวัฏวนสงสาร นั่นแหละโลกของพ่อของจักว่า
จ้า
ของจักว่าคังวะ
อยู่จ้าอยู่จ้า
อยู่นั่งหน้าไหน
จ้ารู้จักอยู่บ่
ของจักก็ติดค่อยเหล่งเยอะกว่า
จ้า
บักคังนาแหลมแหลมน่ะของจักว่าหมุน
สมัยเป็นเด็กน้อย เป็นเด็กน้อยเรียนอยู่บ่
ว่าเหล่งดีเนาะ เพราะมีแนวเหล่งสมัยเก่า
โอ้
นั่นแหละเพราะว่าหมุนขึ้นมาคัง ที่วิตของเขาวัฏวนสงสารเขาว่า ก็ถือที่เรียนเพราะจะค้าอีหยังเป็นค้าอีหยัง เสียให้พ่อให้ตังไหน ปัญหาได้บ้านกระไรล่ะ
อืม
มิตรผู้หนักหนักผู้หนักหนักผู้หนักหนัก ผู้ดวงดีได้ผู้กาได้ผัดเสีย ผู้ดวงดีได้ผู้หูว่าปีกับตัดเสียคือกัน ว่าเป็นจังสี่พอมันขึ้นหนัก เมื่อนี้ก็ว่าท่านแล้วนี่พอว่าท่านแล้วอีกอ๋อทำไมมันหนักมันท่า มึงนี่วะมึงนี่เอาระวังไทยหวังเอื้อง ให้มันแหลกมันถูกกัน เนาะ
ครับผม
เอาตั้งทันว่ะ มันตั้งสิดีเพราะว่า แต่ว่าก่อนสิไปสิมากับขอถึงหน้ารองข้อสักพันหรอก
อืม
ก่อนสิไปสิมาก่อนสิออกเอ้ยเผยว่าจ่า มันเป็นจังทันไหน ทุกสิ่งทุกอย่างไม่คือหนังขายด่านะ ขันได้การที่ว่าเข้าจะเสียอีพอกระดาษนะฉัน แต่ขันได้นะนะ
จ้า
ก็คือได้ของเด็กมันกับขันได้การก็นั่นนะ
จ้าปู่
ว่าไม่ปีนรักมึง
อืม
มาเอื้อกับว่าไม่ปีน มาคัดมาไหน
ปิงก็บ่ฮ้องเนาะปู่
ปีนกับว่าห้อง นั่งว่าถึงเวลาห้อง
<laughs>
โอ๊ตเอาทักก็อันปีนมีเวลาว่าสี่ห้องว่าสี่ห้องมึงไหนแล้วก็สี่บอกแบบ
อืม
มันหกว่าหลับพอว่า มันเฮียว่าหลับพอว่าเฮีย มันเป็นจังไหนพอปัญหาอะไรมั้ง มันขึ้นหนักไป เกิดขึ้นได้ทุกมือทุกวัน ค่าอาหารการกินทำนักเขานักเขา จ้าสิไปยืมเงินใช้พอเอ้ยมาทำ มาขึ้นหนึ่งมาขึ้นหนักแท้ หายมือนี่ควบคนอื่นถ้าเป็นหนัง มันจังบ่ได้เอาหูนั่นก็ได้เนาะ
จ้า
ควบกันรถไปอีนั่งกองกอง
จ้าปู่
ควบกันทักควบกันทักหายมันแล้วมันทวทำทัก พญานาคอะไรเนาะ พญานาคตัวน้ำตาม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  มาโดนแข้งพญานาคเขาถึงว่า
อืม
พญานาคมาจากแต่วันน้องเต่าป่า
อืมเป็นสินอนอยู่นี่ได้ปู่มื้อคืนมื้อแลงนี่สินอนอยู่นี่ดิ
อยากมาเป็นน้ำน้ำเขาเนาะ กันว่าเรื่องนี้สัตว์ว่าคนเรางงชอบมาแต่ระวังเนาะ ว้าวขึ้นมาแบบนี้ ถ้าเต่าบอกนาย
อืม
เป็นน้ำตาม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 อยู่น้ำเขาถึงบกเหมือนเห็นไหม
อืม
มาเห็นแค่ ฟ้องหนาฟ้องหลังฟ้องหนาฟ้องหลังเลย คอยเห็นกับว่าเป็น พญานาคใน ได้กัดพญานาคหน่อย เกี่ยวกันอยู่นั่น เขาว่าเอิญว่ากัดดักพ่อว่าฉันพญานาคว่าหาเราหาว่าแล้วก็สิกัดตั้งแต่มันเกี่ยวกันว่า เอาเต๋อน้อยก็เต๋อนั่นเกี่ยวกัน เราองเราองเราองรู้จักเราเนาะ พญานาคไม่จักเราเนาะอยู่ในอ่างเลย พญานาคว่าที่เขามาหลาย คือเอาว่าน้ำหลายแต่ว่าหา พญานาคหา
อืม
ดูได้เขาเข้าน้ำมันถึงแล้ว
จากสองเป็นห้า
น้ำมันเปียกออก เอาเปียกออกเปียกออก
จากสองตัวเป็นห้าตัวเนาะปู่มื้อนี้
เอามันเปียกออกเปียกออกมาเนี่ยเมื่อไรไม่หาได้มึง
อืม
ครับผม
เมื่อไรไม่หาเอาน้ำไทยอีกก็ได้ว่าถึงน้ำเหมือนก่อนนี่
จ้าปู่
มันเปียกออกหลาย พญานาคในเอาพญานาคหน่อยแล้วเอาเลยดิ้ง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  พญานาคในไม่จักเอาแล้วเขา พญานาคใน ไม่หาเขา
ครับผม
ไม่หาแล้วไม่หา พญานาคมาไม่ทอง
อืม
ว่าท่านร่วมได้วางหนึ่งหัน
อืม
เอาหัวตาสีร่วม พญานาคในมาบางหันหา พญานาคเราจะเอาไม่ทอง
ครับผม
รวมกันเป็นติด
อืม
พญานาคไหนมีห้าพญานาคน้อยมีสอง รวมกันเป็นติด พญานาคมาเมืองนี้ มาเมืองนี้มาผชมผชานกัน ที่อยู่จากมือล่ะที่อยู่จากมือที่อยู่จากมือว่ากันว่า
สิอยู่จักมื้อปู่
พญานาคได้ตอบว่าอยู่จากท้องมือนะว่า ท้องมือ ท้องมือท้องมือนี่ว่ากัน
อืม
อยู่จากท้องมือท้องมือก็จะขับเลี้ยงบ้างเราละก็จะขับเลี้ยงบ้างเราละว่ากันว่า อยู่จากท้องท้องมือเด้อ อยู่จากท้องท้องมือที่ให้ผู้ใดไปทั้งผู้ใดไปช่องหนัก อยากไปไปเองว่ากันว่า มาเองไปเองได้ ไม่มีปัญหา นั่นนะตามใบว่าเขาจักว่า มามือนิ่งมาหา อันเก้ามาถอง รวมกันเป็นเอ็ด รวมกันเป็น5 2 7เอ้าคือว่า
เอ้า 527
อ๋อ อืม
มาว่าดังท่านพอมาว่าเอามาร่วมกัน
ครับผม
มันมาหาไอ้เนาะเอาพญานาคใหญ่มาห้าพญานาคเล็กมาสอง
อืม
รวมกันเป็นเจ็ดก็5 2 7แล้วจะอยู่กี่วันอยู่ทักสองสามวันอยู่ทักสองสามวันเมื่ออื่นก็จะกลับว้ายคือว่าจังสันเนาะ
อยู่จักมื้อล่ะปู่มื้ออื่นนี่บ่ปู่ อยู่จัก อยู่จัก 2-3 มื้อ อืม
อยู่ทักสองสามมื้อ
อืม
ได้ก็รับเอา มือนี่มามือนี่ดิ
ครับผม
เอา มามือนี่
มาวันนี้
มามือนี่
มาวันนี้
ดูหอดมืออื่นดูดอก
อยู่หอมเรือนะปูเนาะ
อืม
ดูหอดมืออื่นดู บ่ได้หนักบ่ได้ช้า อันนี้ว่าต้นการะพึก
อืม
ต้นการะพึก
สายบุญของปู่นั่นล่ะปู่
ขายบุญ ให้ได้บุญกุศลหลายๆก็ดูเอานับว่าอีรักกองกอเดี๋ยวพ่อจะจับให้ ใช่ล่ะใช่ล่ะ นี่คือลำต้น ปงดอกออกไป เขาว่าปงดอกออกไป ไปที่แรกก็เกิดเป็นต้นก็คือ แต่กินการค้าขา มาเป็นใบทองใบเงินใบเงินนะคะใบทอง ใบทองนะคะใบแดง ใบแดงนะคะใบเหลืองใบเขียวไม่หมดคือดูยี่ห้อ
อืม
คือใช้บุญของพ่อนะลูกเด้อ คือมีโชคมีหลักมีโชคมีมาเลยใช้บุญของพ่อ อยากร่วมเฮ็ดร่วมทางน้ำพ่อแต่ขออวยพรให้ลูกหลาน ด้วยบุญบารมีปู่ชีพขาวพระปู่ตา ให้อธิษฐานจิตเอาเด้อลูกเด้อ ให้ไม่โชคไม่หลักไม่โชคไม่หวานโชคกูโชคให้เงินไหลน่องให้ท่องไหลมาไอ้กิจการท่านจะเรื่องเก่าหลาแล้วลูกเด้อ ให้ได้ทั่วถึงกันแล้วลูกเด้อ ผู้อึดผู้อยาก ผู้อึดผู้อยากแต่ให้มีทางออก ให้ทำว่าค่ะถึงแล้วลูกเด้อ เป่าไปตามน้องกับเท่า ผู้เป็นผู้ป่วย ให้อธิษฐานจิตหาพ่อแล้วลูกเด้อ ผู้ว่าไม่เงินไม่ค้ำก็อธิษฐานจิต ผู้สิขาโตตายก็จะขาเพราะว่ามันหายใจเพราะอะไร ที่งานลงนะ บัตรที่แรกนะเอาเพิ่งแต่งงานสิ ที่นั่งขาโตตายเมื่อแล้วไอ้พ่อเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว ไม่ทางเดียวคือตาย ยางลงน้ำยางลงยาง ลง เห็นปิง ปิงมาแล้ว แล้วสั่งไป ที่ขาโตตายจะตายยานปิง ได้ว่าได้ตายไม่นอนนอนปิง นั่นแหละเขา แต่ว่าในว่านอนไปไหน ใจไม่เต็ม100%ขั้นกล้าตาย เป็นนั่นคือว่ากล้าเผชิญความจริง แม่นวะ
จ้าปู่
ทุกสิ่งทุกอย่างกล้าตาย
เป็นปิ้งด้วย
กล้าคิดกล้าตัดสินใจ กล้าคิดกล้าทำ ไปทั้ง ต้องเผชิญความจริงต้องกลับมาแก้ปัญหา ปัญหาเขาไม่ให้แก้เขาว่าไม่ให้ก้มเราจักปะ
จ้า
ก็คือถึงไทยเนาะเข้าครับ หัวไม่เข่าเต็ม นั่งอยู่เธอถือว่าถึงไม่เข่า นั่งออกไปจากน้อยพอได้ ว่าไงหลายดอก นั่งไป ว่าพ่อถึงไงปานไหนไม่ว่า ขั้นมาขาด นั่งไปเบากับพ่อเขาได้นั่งไปเบากับพี่กับน้องเขาได้ ว่าไม่เข่า แม่ป่าเขาลูก นี่ยังให้เฮ็ดทอยว่าเนาะ ขุดหลุมมาพอ ว่า ร่างหัวว่าพอ เขาเห็นเขาเห็นเขาเห็นความดีเขาไป ให้ไม่ยุ่งไม่จริง มันเกิดที่การกระทำแล้วลูกเด้อนั่งคิดมันบ่ได้กับนี่นั่งคิด ตั้งลุกมาเฮ็ดทัน นั่งคิดว่าไปนะคือว่าไม่แท้คือว่าทุกข์ว่าหนักแท้ คือเขามีเขาเฮ็ดเขาทำ เขาถูกหรือ ถูกกับชีวิตเด้อ มันจังสิได้มาทุกสิ่งทุกอย่างต้องได้มาเลยแห้งของเฮา ว่ามันนั่งอยู่ซื่อๆอธิษฐานได้หรือนี่ พอเมื่ออื่นถ่ายผู้ขาถือจักด้านนะว่าจัง มันถือได้จังหลาย เฮาว่าเฮ็ดเฮาว่าทำบ่มีติ คือเฮาอยากกินข้าวนะ อยากได้ข้าวเต็มเบ้าได้นะนั่งเบ้าเอา หน้าว่าไปได้ ว่าสิแรงขึ้นว่าได้จังหลาย แม่นบ่ใช่
จ้า
เขาต้องลำบากสักก้อน กลับไปเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าค่ะตัว เฮ็ดให้เฮ็ดหน้าแล้วก็ออกดอกออกผลเป็นเม็ดเป็นหน่วยว่าเขาก็ได้อยู่ได้กินกับว่าอึดบ่อยากด้วยนะ คือการทำบุญนั่นล่ะ ถ้าว่าเฮ็ดว่ากับว่าเกิด คือกันกับปลูกเขาแล้วลูกเด้อถ้าปลูกเขามันจะโตแม่นบ่
จ้า
เขียวน่ะจะเป็นห่วงคือว่าจะไม่แต่จังว่าเก็บว่าเขียว มันจังเป็นเขามันจังได้กินมันจังอิ่มหนำทำว่า คือการทำบุญคือกันนะลูกเด้อมันเป็นจังไง เขาต้องเฮ็ดต้องทางนะลูกคอเฮ็ดไป ว่าแม่นคือกันกับปลูกเขาเลยปลูกเขาแล้วได้กินแบบมันว่าแม่นนี่การทำบุญ มีหามีคิดหอยแข็งกันไปแล้วลูกเด้อ นั่นแหละบุญบารมีเขาสิค่อยเกิดค่อยเกิดชะชมบุญเขาเอิ้นว่าชะชมบุญค่อยเฮ็ดไป นั่นแหละ การเข้าวัดก็คือการวัดใจ มูจักเสียสละ มูจักให้ มูจักอินมูจักท่า มูจักแยกแยะผิดชอบชั่วดีแล้วลูกเด้อ
จ้า
มันจังสิจะเริ่มไปนะทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากเข้าวัด ว่าได้เกิดจากผู้อื่นเกิดจากแต่ของ การปฏิบัติคือกันเขาปฏิบัติเขาจังไดผู้อื่นปฏิบัติให้ว่าได้ พ่อแม่ไปวัด โลกทางแต่ความชั่ว อธิษฐานหายได้แล้วอธิษฐานหายได้แล้วมันบอกไร แต่ของว่าเฮ็ดว่าทางใจว่าเป็นกุศล ใจว่าน้อมรับมันกับว่าได้แล้วลูกเด้อเพราะฉะนั้นต้องเกิดจากจิตจากใจ คือการกินการทานก็คือการ ปัจจุบันใจเอามารวมกันนั่นอีหราพอเป็นสะพานบุญให้ลูกให้หลานเป็นตัวแทนให้พ่อ ขั้นพ่อเบาซื่อๆก็เป็นเสียงล่มเสียงแหลกลูกหลานก็ว่าเห็นพ่อว่าได้ยินพ่อ ต้องผ่านอีนางหลาผู้มีบารมีสูงแล้วลูกเด้อ มันจังสิได้คิดจังสิได้ขางเขาหูจักแก้แกะผิดชอบชั่วดี บ่อคติกับคน ใจกว้าง หูจักพิจารณาก่อนทำถ้าพ่อไม่ทำทำไม่ได้ ถ้าทำก็พัง ทำไปไม่รอด ทุกคนทำไปก็รอด นอกเหนือจากคำทำของปูที่ปากเขา ที่รวยล้นฟ้าก็รวยไปเลยรวยไปเลย หมดเหมือนเดิม ทำบ่หนักทุกข์บ่เก่า ว่าเชียร์พอร่องมึง เฮ็ดตามคำสั่งเฮ็ดตามคำสั่ง พอทำตั้งใดอีนั่งหลักเข้าไป ขาพอทำบ่ได้รับ เอาวิธีที่เกิดขึ้นได้ คนดูดีๆบ่สามารถที่เกิดขึ้นได้ ด้วยบารมีของอีนั่งหลักบารมีสูง สิถ้าคนเฮ็ดคนสั่ง เขาวัดเขาว่า ช่วยกันนะลูกเด้อช่วยกันอันนี้คือคำสั่งของพ่อ จิตคือจิตแล้วลูกเด้อว่ามีใครบ้างหรือว่ามีใครเห็นได้ คือการปฏิบัติในมกในใจเฮาชัดค่ามันก็จังเกิดจังได้ค่ะ คืออีนั่งหลาพอเป็นตัวอย่างให้เบิ่ง ให้ข้าโลกเบิ่งแล้วลูกเด้อ ว่าพอเพียงเฮ็ดหยังไปถามว่ามันสิทำได้บ่ พอคำว่าพ่อเฮ็ดพ่อถามพ่อเป็นพ่อไปจะใจห้องอย่าเฮ็ดดักคิว เอา จะไปเฮ็ดอันใดพอบ่ทำแล้วฝากไปเฮ็ดค่อยเฮ็ดค่อยเป็นค่อยไปเอาทุกสิ่งทุกอย่างก้าวเสียละขันก้าวเสียละขัน ก้าวข้ามขันกับว่าไรเจ้าลูกเจ้า ไม่ยังอีกล่ะถึงว่าถามผู้ใดเรื่องไหน ให้พระย่ามา
จ้าๆๆ
ตาบินทลายคือว่าจัง
ท่าอยู่ปู่เขาบ่มา
ปิดเสียงเลยค่ะ
คักแน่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 เอาคักแน่
มันสิขึ้นมาอีก ปิดเสียงมันสิขึ้นเพลงมาอีก
อันว่าเป็นหนังดอกเอา จากฟังเพลงนี้เอาละรอหกเก้า
อืมแม่นปู่
เอาละรอหกเก้าได้ที่เรียบร้อยอีพ่อ พอว่าได้ชี้เรียกว่าเป็นยุ่ง การที่พ่อสิร่ำให้ฟังเอาละบ้างชุดแรกหอมหัวรันเพื่อนติดเอาละบ้างผัวไปใต้อีหนู มาคักว่าแน่แค่บาทมาคักว่าแน่แค่
อืมก็ไปใต้อีหนู
อย่างแรง
พอได้ยินเสียงเลยอีนั่งหลาถอบเลย วันนี้ฉันอยากจะเมา วันนี้ฉันอยากจะเมาเอาพอเท่าลองชาวว่าถือว่าอะไรมาทัน มันขี่ได้พ่อเสียงอีพอมาทัน แต่ว่าอีนั่งหลาไง เฮ็ดข้างห้องหวนรันกวนจิต
ครับผม
อัลบั้มชุดใหม่ผัวไปใต้อีหนู แล้วคือผักคือไทยแบบพ่อ ไปนักผัวคือได้ไปใต้อีหนูว่าท่านมา ปกติผัวไปใต้หนูคือได้
อืม
ไปนักคือว่าไอ้อีหนู หนูมันมีอีร่างเดียวที่พอก่อนนะ โปรดพิจารณาในการรับชมคือเขาหลังแม่ตาเท่ง แม่ตาเท่งกับพิจารณาในการรับชม อีนางเราเกียร์ข้าหวานเนาะ ตั้งในจังหวะจัง เพราะว่าไปยังจังในวิจารณาในการรับชมเพราะว่าผัวไปใต้อีหนู ปกติผัวต้องไปไต่หนูธรรมดาวันนี้ไม่หัดอีพ่อว่า อีหนูมันผู้ใดอีหนูมันเมียผู้ใด บังคับว่าไหน นั่นแหละพ่อเขาเรียกว่าโปรดวิจารณญาณในการรับชม ประชาฟังต่อไปแต่ปู หอมหวนแรงเตือนติด ว่าชื่อมวนไปถือว่านอนหลับก่อน ผู้ใดไปได้ พักไปพักมาเขาคือต้นว่าจังคือแล้ว วันนี้ฉันอยากจะเมา วันนี้ฉันอยากจะเมาฉันเมาแล้วมันสิไปใช้ได้พ่อว่า มันเป็นจังไหนคือว่าจังทัน พ่อก็อยากฟังเพื่อกันเด้ แต่ยิ่งแต่ว่าจังทัน หัวไปใต้อีหนูว่าจัง
จะดังเปี้ยงบ่ล่ะปู่
อืม
ป้องเปี้ยงปัง ป้องเปี้ยงปัง ดังแห้งขั้นเปิดแห้ง
โอ้
แต่ขั้นเปิดคอยพอได้ยินชัด ดังดังแห้งแล้ว
เออ
ขั้นเคียงเสียงดี
เออ
เคียงเสียงว่าดีดังเจ้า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 
เออ
ว่าวันไหนนี่
โอ
ชั่ว
้
ที่ดังแห้งว่าดังแห้งมันอยู่กับเคียงเสียง เคียงไผ่เคียงว่า ว่าไปเสียงหัวแต่ว่า ขั้นเคียงห่างมันคืออย่าง
เออ
มาขณะนี้เป็นบางขั้นมาหันเคียงมันห่างเนาะ หัวไปใต้กินหัวนี่แหม
อืม
พ่อก็ขอใช้ได้ยินพ่อได้ยินแต่ว่าผัวไปใต้หนู พ่อบักคำมันไปใต้หนูผัดมาที่เพราะว่าไปใต้อีหนูจากเทีย มันเป็นอย่างนั้นคือว่าไปจังทัน ข้ออยากแปลความหมายออกด้วย จังขาฟังจังขาฟัง เอ้า พ่อกับที่ฮัดพ่อคือเก่านั่น พ่อใจผัวไปตายอีหนู ว่านี่โอระโนเก่าว่าคือเก่าว่าโนว่าคือเก่านั่นล่ะ
อืม ว่าคือเก่าเนาะปู่
ก็ได้ว่าคือเก่านั่นล่ะว่าคือเก่านั่นล่ะว่าหาแห่งแห่งถึงไถ
ครับผม
ไปจังไหนอยากจอดรถเขาไปจังไหนเราดีดูได้จอดรถเจ็บเอาว่ามันแม่เราขั้นว่าแม่ก็ดีที่แม่ว่าแม่ว่าแม่ว่าดีแม่แม่แม่มาหาแห่งคือมันหนึ่งหาเก้าเก้าหาหนึ่ง
อืม อืม
คือว่าจังทันว่าแต่ก็คิดเขาอยากได้อีพ่อกับใครว่าทันว่า เรียบเรียงเสียงประธานเรียบเรียงเสียงประธาน อะไรอีก
มาดามมาดามมาดาม
ผู้ใดสิว่าด่าม
ฮะ
จะเฝ้าด่าม
หรือเปล่าเรา
สิฟังหนัง
ฮะ
จะพญานาคลอยน้ำพญานาคลอยน้ำจากหมาอีนางพญานาคไหน
เดี๋ยวอีกจักหน่อย ปู่ทรงอยู่
พญานาคลอยน้ำวันนี้มา5 ตัว ของเก่ามี2 ตัวรวมกันเป็น7 เอาท่านเดียวดอกท่านเดียวดอกว่าท่านว่ามาคักมาไหนหรอก เอาเราเรียกที่หินมา เรียกที่ถมหินมา
ครับผม
คนสงสัยหลาย
แม่นปู
มาหาที่ยังสงสัยก็มึง
ว่ามันแล้วเลยปู
แต่สงสัยมันแล้วเลยมันแรงมาพอเอา ที่เริ่มต้นเก็บมือใดบอกว่าดีๆเก็บขึ้นเดือนแม่ขึ้นเดือนนั้นด้วยเพราะเก็บใช้ขึ้นเดือนนี่แหละ
อืม
อืม
ขึ้นเดือนเราเก็บแล้ว เก็บใช้ขึ้นเดือน เอาที่เก้าบาทคือเก่าเอาคือเก่า
อืม
เอาคือเก่าแล้ว
ครับผม
เอาคือเก่า แต่ว่า ให้ผู้อื่นมาจอดก่อนบ่ได้ดิแต่ของต้องจอดก่อนมูเลย
ครับ
ต้องจอดก่อนมูเราต้องจอดก่อนมู ขี่ล้อเด้อ รถขี่ล้อเอาก่อน เอาเข้าก่อนรถขี่ล้อน่ะ ของเราเอาไปข้างหลัง ของเราเอาไปข้างหลังเพื่อเอา
อืม
สิ้นเดือน เริ่มสิ้นเดือนวันที่หนึ่งเริ่มวันที่หนึ่งนะ ติดประกาศเลย ที่จอดรถ19 บาททุกคัน
ครับผม
สี่ล้อ19 บาท สองล้อ19 บาทเหมือนเดิม ถ้าชปอพ่อไม่ต้องทอน20 บาทเอาไปเลย ว่าคือเก่าเหมือนเดิมโอ้เราเก่า คือเก่านั่นแหละว่าคือเก่า
อืม
มองโลกกับมองนี่
<laughs>
มองวัดโลกเนาะ
อืม
เขาเล่าโลกนี่โอ้เราหก
สี่สอง
ว่าคือเก่ากันทั้งมา ให้จังไหนกะว่าคือเก่าไม่เปลี่ยนแปลง
สี่รองก่อนสองรองทีหลัง อืม
ที่เราไปความที่เรียน
ค่ะ
ลองคือเก่าอ้าวโต ถึงเวลาเริ่มโรงเรียนแล้วนักเรียน โปรดเตรียมกระดาษดินสอเตรียมกลับบ้านด่วน ประคักมาไหนเนาะ ปิดการสอนวันนี้ปิดการสอน อ่ะ ให้ลูกหลานไม่ถกไม่ตาไม่ถกไม่หวานเถอะผูกทุกคนนะลูกเราไอ้ห้างไม่ดีได้ผู้ใดสงสัยยังถามอ่ะ
ท่านได้เข้าใจการบ้านเนี่ยปู
อืม
อืมการบ้าน
เพราะเข้าใจกับค่าโตโล ค่าโตโล ไปให้เป็นการบ้านวันพรุ่งนี้ต่อไป
โอ
เดี๋ยวครูจะว่าสอนใหม่
้
วันนี้เรียนไม่จบเลยนะปูนะ
เอาจบแค่นี้ก็พอ เอาจบแค่นี้พอกระเทินนั่นแหละ พอหอมปากหอมพอ พอได้ลุ้น มาคักมาไหนมาคักมาไหนเอาจัดการแล้วลูกเรา